สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องไทย พี่น้องลาว พี่น้องกัมพูชา และพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ และพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ ครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ มาเจอกันช่วงเย็นนะครับ วันที่ 30 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ครับ วันนี้ผมจะมีข่าวอยู่สองประเด็นนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ข่าวประเด็นที่ 1 นะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองนะครับ ในพื้นที่รัฐฉานของเรานะครับ ยังรุนแรงในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับ วันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนชาวไทยใหญ่นะครับ ที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ พี่น้องก็ออกมาถือป้ายนะครับ ที่เขียนด้วยหนังสือพม่าและหนังสือไทยใหญ่นะครับ สองภาษานะครับ แล้วก็เรียกร้องนะครับ ให้กองทัพไทยใหญ่ของเรา รัฐฉานใต้และรัฐฉานเหนือนะครับ ให้มารวมกันเป็นหนึ่ง แล้วก็ช่วยกันกอบกู้บ้านเมือง และขับไล่กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายออกไปจากพื้นที่รัฐฉานของเรานะครับ ข่าวประเด็นที่ 2 นะครับ ระเบิดลงที่เมืองพญาตองซูนะครับ ก็ตรงข้ามกับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ของประเทศไทยนะครับ ครับ ก็มาดูข่าวประเด็นที่ 1 กันก่อนนะครับ วันนี้วันที่ 30 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ครับพี่น้อง วันนี้มีพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ ที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายและน้องๆ นะครับ ก็ออกมานะครับ เขียนข้อความหรือว่าเขียนหนังสือในกระดาษนะครับ แล้วก็มาแสดงออกเป็นสัญลักษณ์นะครับ ก็คือมาแสดงเรียกร้องนะครับ ให้กองทัพไทยใหญ่ของเรานะครับ กลุ่มรัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึกและกลุ่มรัฐฉานเหนือของลุงปางฟ้านะครับ ก็วันนี้ก็ยังมีปัญหากันและสู้รบกันบ่อยครั้งนะครับ ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่นะครับ นั่นก็คือเมืองสีป้อ จอกแม แล้วก็เมืองน้ำตู่นะครับ สามเมืองนี้นะครับ ก็มีปัญหากันมาตลอดนะครับ ก็ตั้งแต่กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายยึดอำนาจนะครับ ก็พี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ ก็ได้เรียกร้องนะครับ ให้กองทัพรัฐฉานใต้และกองทัพรัฐฉานเหนือนะครับ หยุดยิงกันทันทีนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้สู้รบกันต่อไปนะครับ กลัวจะเป็นเครื่องมือให้กับลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่าย หรือว่าเป็นเครื่องมือให้กับกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนั่นเองครับ ก็ทางพี่น้องชาวไทยใหญ่ที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็เรียกร้องให้กองทัพรัฐฉานของเรานะครับ ที่อยู่ร่วมกันมานับร้อยปี ร้อยปีพันปีนะครับ ก็อยากให้มาร่วมกันแล้วก็ต่อสู้กับกองทัพกบฏมินอ่องลายมากกว่าที่จะมาต่อสู้กันเองนะครับ อย่างทุกวันนี้นะครับ ผมก็เห็นด้วยนะครับ กองทัพไทยใหญ่ของเรามาสู้รบกันเองนะครับ มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับ ทางที่ดีเราต้องต่อสู้กับทางกบฏมินอ่องลายนะครับ ที่เข้ามาปกครองบ้านเมืองของเรานะครับ ถือว่ายาวนานมากนะครับ 70 กว่าปีครับพี่น้อง วันนี้ก็ยังไม่คิดได้นะครับ กลุ่มรัฐฉานเหนือนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้วหรือยังนะครับ ที่กองทัพไทยใหญ่ของเราที่จะมาร่วมกันนะครับ แล้วก็ต่อสู้กับกองทัพกบฏมินอ่องลายให้ออกไปจากพื้นที่รัฐฉานของเรานะครับ แล้วเราก็ค่อยมาปกครองตัวเองแบบรัฐอิสระนะครับ จะดีกว่าไหมนะครับ ดีกว่าเรามาสู้รบกันเองครับ พี่น้องกองกำลังรัฐฉานใต้ หรือว่ากองกำลังรัฐฉานเหนือนะครับ ฝั่งไหนตายไปหรือว่าเสียชีวิตไปก็เป็นพี่น้องชาวไทยใหญ่เราเหมือนกันนะครับ แล้วก็สมมติว่าวันหนึ่งนะครับ เราตายกันจนหมดครับพี่น้อง ประชาชนหรือว่าทหารนะครับ ตายกันหมด กระสุนปืนหรือว่าอาวุธปืนก็ไม่มีนะครับ จะเข้าทางกบฏมินอ่องลายทันทีนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ นั่งอยู่เฉยๆนะครับ ก็ได้ผลประโยชน์ไปเฉยนะครับ นี่แหละครับ ผมคิดว่าไม่อยากให้สู้รบกันเองนะครับ มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ถึงกลุ่มรัฐฉานเหนือและกลุ่มรัฐฉานใต้นะครับ วันนี้ก็น่าจะเจรจาร่วมกันนะครับ หาทางออกที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ต้องสู้รบกันอีกต่อไปนะครับ ก็อยากให้ฟังเสียงพี่น้องประชาชนบ้างนะครับ อย่าคิดไปเองนะครับ ว่าพี่น้องประชาชนจะเห็นด้วยนะครับ กับกองทัพที่สู้รบกันเองนะครับ ก็ไม่มีใครเห็นด้วยหรอกครับ ไม่ว่าพี่น้องชาวไทยใหญ่หรือว่าชาวโลกนะครับ ใครก็ไม่เห็นด้วยทั้งนั้นนะครับ ก็อยากให้หยุดสู้รบกันนะครับ ก็มาร่วมกันดีกว่า แล้วก็ต่อสู้นะครับ กับลูกน้องของกบฏมินอ่องลาย ให้ออกไปจากพื้นที่รัฐฉานของเราดีกว่านะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับกองทัพไทยใหญ่ของเรานะครับ ครับ พี่น้องครับ เรามาดูข่าวประเด็นที่ 2 กันต่อนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 30 พฤษภาคม 2564 ครับ ระเบิดลงเมืองพญาตองซูนะครับ ประเทศพม่า ฝั่งตรงข้ามกับเจดีย์สามองค์ แสงเพลิงไหม้ทั่วเมืองครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวานนี้นะครับ เวลา 20 นาฬิกา 10 นาที เกิดเหตุเสียงดังสนั่นหวั่นไหว คล้ายระเบิดดังขึ้น ที่กิ่งอำเภอพญาตองซู ประเทศพม่า ฝั่งตรงข้ามกับ ว่านพระเจดีย์สามองค์ หมู่ที่ 9 ตำบลหนองดู่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้งและ ครั้งที่สองดังขึ้นในเวลาประมาณ 20 นาฬิกา 33 นาทีครับ หลังจากมีเสียงดังคล้ายระเบิด ให้ฝั่งไทยมองเห็นแสงไฟจากการเกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงในพื้นที่โรงเรียนเจดีย์ล่าง ซึ่งมีผู้ถ่ายภาพลงในเฟซบุ๊กและในยูทูบนะครับ ก็เหตุเกิดเมื่อวานนี้นะครับ เวลา 20 นาฬิกา 10 นาทีนะครับ ถึงเวลา 22 นาฬิกา 33 นาทีครับ ก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นนะครับ เมืองพญาตองซูก็อยู่ตรงข้าม จังหวัดกาญจนบุรีของประเทศไทยนะครับ นี่ก็เกิดเหตุขึ้นในประเทศพม่านะครับ ในรัฐนี้ก็ถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะอยู่ในรัฐของกะเหรี่ยงครับ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ ก็ดูแลพื้นที่นี้อยู่นะครับ ก็มีรายงานข่าวต่อมานะครับ พี่น้อง จากเหตุเกิดระเบิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ เวลา 22 นาฬิกา 10 นาทีเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่สามแยกทางขึ้นว่านเสาร้อยตัน ห่างจากที่ตั้งของหน่วยกู้ชีพพญาตองซูเพียง 100 เมตร โดยผลการระเบิดทำให้พระสงฆ์ชาวพม่า ซึ่งกำลังเดินบิณฑบาตอยู่ในพื้นที่ได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งรูป เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านได้ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลเมืองพญาตองซูอย่างเร่งด่วนแล้ว ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ของลูกน้องกบฏมินอ่องหล่ายครับพี่น้อง ก็มาตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุครับ พบชิ้นส่วนระเบิดคาดว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องที่ คนที่เอามาวางนั้นนะครับ เป็นระเบิดที่ผลิตขึ้นมาเองนะครับ และไปวางไว้ในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์ของผู้ที่ไม่หวังดี หรือกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารพม่านะครับ ก็แน่นอนครับพี่น้อง วันนี้ก็มีกลุ่มต่อต้านลูกน้องกบฏมินอ่องหล่ายทั้งหลายกลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ณ เวลานี้จะเกิดเหตุระเบิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ ในรัฐต่างๆ นะครับ เนื่องจากการทำระเบิดไม่หมายมุ่งหวังการทำร้ายชีวิต เพียงแต่ทำให้เกิดระเบิดเสียงดังเพื่อสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนในพื้นที่ และการวางระเบิดครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 ในรอบเดือนครับพี่น้อง โดยระเบิดครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา ในพื้นที่ဝၢၼ်ႈတွင်ဝႆး ซึ่งเป็นชุมชนกะเหรี่ยงในเมืองพญาตองซู ซึ่งเกิดระเบิดขึ้นสี่ครั้ง ทางการพม่ายังไม่สามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้แม้แต่คนเดียวครับ วันนี้ ในขณะที่ประชาชนในဝၢၼ်ႈเจดีย์สามองค์ฝั่งไทยยังคงใช้ชีวิตประจำวันกันปกติ เนื่องจากเข้าใจดีว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ประจำในพื้นที่เมืองพญาตองซู และเป็นเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองของพม่า ซึ่งปัจจุบันมาเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นเกือบทุกพื้นที่ในประเทศพม่าแล้วนะครับ ก็นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองพญาตองซูครับพี่น้อง จากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ ก็มีรายงานข่าวออกมาว่ามีพระสงฆ์ได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งรูปนะครับ ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าผมมาคิดดูนะครับพี่น้อง น่าจะเป็นกลุ่มที่ต่อต้านของกบฏมินอ่องหล่ายแน่นอนนะครับ วันนี้มีกองกำลังพิทักษ์ประชาชนเต็มไปหมดนะครับ จากก่อนหน้านี้ไม่เคยมีนะครับ แต่วันนี้มีครับ เกือบทุกๆ รัฐนะครับ ก็เลยประกาศจัดตั้งกองกำลังพิทักษ์ประชาชนขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะปกป้องดูแลบ้านเมืองของตัวเองนะครับ ไม่อยากให้อยู่ภายใต้การกดขี่ข่มเหงของลูกน้องกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ เพราะว่าในสถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้นะครับ ทหารเป็นใหญ่นะครับ มันก็คือ ลูกน้องของกบฏมินอ่องลายเป็นใหญ่นะครับ ทำอะไรก็ได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าเราไม่มีอาวุธ หรือว่าไม่มีกองกำลังที่จะป้องกันหมู่บ้านของเรานะครับ มันก็จะเข้ามาข่มเหงรังแกชาวบ้านนะครับ อยากได้อะไรมันก็จะเอาไปนะครับ เช่นโบหรือว่าหมูหมากาไก่ ที่มันอยากจะได้นะครับ แม้แต่เงินทองมันก็เอานะครับ พี่น้อง เพราะวันนี้ทางกบฏมินอ่องลายนะครับ ก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากต่างประเทศแล้วนะครับ วันนี้มันก็ไม่ค่อยมีเงินนะครับ พี่น้อง มันก็จะทำไปทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่ก็เป็นที่มาของการจัดตั้งกองกำลังพิทักษ์ประชาชน ในหลายๆ รัฐนะครับ วันนี้ก็เกิดขึ้น มีอยู่หลายๆ รัฐเช่นกันครับพี่น้อง เช่นในรัฐมอญ รัฐชินนะครับ และในรัฐกะเหรี่ยงแลงนะครับ ก็ถือว่าหลายๆ รัฐด้วยกันนะครับ ที่มีกองกำลังพิทักษ์ประชาชนจัดขึ้นมานะครับ ก็ผมก็เห็นด้วยนะครับ ถ้าเราไม่มีกองกำลังนะครับ แล้วก็จะไม่สามารถปกป้องพี่น้องประชาชนหรือว่าหมู่บ้านของเราได้นะครับ เรามีกองกำลังพิทักษ์ประชาชนก็ผมก็อุ่นใจนะครับ พี่น้องก็อยากให้ต่อสู้กันต่อไปนะครับ จนกว่าจะได้รับชัยชนะนะครับ ครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ และที่เข้ามาให้กำลังใจผมตลอดมานะครับ ครับ ก็ถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือว่าพูดไม่ชัดนะครับ ก็ขออภัยนะครับ เนื่องจากผมก็พูดได้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ